เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม ถอยหลัง ทีนี้ตัวนี้ตอบตกลงกันเกี่ยว ตัวนี้ ใส่เกียร์ ตึงสายพานเดิน หยุด เดิน หยุด ตัวนี้ เป็นตัว ระบบเกี่ยว ปล่อยตัวนี้ นี้ดีกว่านี้จะ หยุดเกี่ยว หยุดอันนี้เกี่ยว หยุดเกี่ยว ระบบเกี่ยวปล่อยตัวนี้ตอบตกลงด้วยตัวนี้ หยุดเกี่ยวหยุดทุกอย่าง ต่อไปเกียร์หนึ่ง อันนี้จะเป็นตัวใส่เกียร์ control เกียร์หนึ่ง หยุด เดินหยุด เดิน ถอยหลัง ทีนี้มาดูตรงนี้ เกียร์หนึ่ง ทีนี้ข้างนี้เป็นกำเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ดูที่มือนะ เลี้ยวขวา เอามาดูข้างซ้าย ตัวนี้ เลี้ยวซ้ายตัวนี้สองข้างนี้จะเป็นเลี้ยวซ้ายขวากำเลี้ยวซ้ายขวา หยุดเดิน หยุด เกี่ยวพร้อมเดินอันนี้เกี่ยว หยุดเกี่ยว หยุดเดิน เกี่ยวพร้อมเดิน หยุดทุกอย่างหยุดทุกอย่าง โอเคไหม